สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอะไร เดี๋ยว เราจะมาทำอะไรวันนี้นะ
เราจะมาย้อมผมนะครับ
<laughs> เราจะมาย้อมผมนะคะคือตอนแรกมันย้อมไปแล้วมันเป็นสีทองนะ แต่ มันอยากได้สีม่วงแบบเรานะคะทุกคน วันนี้เขาก็ยิ่งมาย้อมให้มันกันโอ้ยลมเย็นห่วยๆนะ นี่นะคะเป็นการย้อมผมด้วยยา นะ <laughs> อ่ะ กดอันนี้ใส่กดสีเขียวนี่ใส่ เร็ว อย่าให้มันเฮีย โมเมนเบิดแล้วปะสู พอ ไปที่อันนี้ใส่น้อยหนึ่งนะอย่าใส่ลายนะ ดิกน้อยหนึ่ง เฮ้ยอย่าให้มันเหี่ยพอ ปิดฝาสิ ห่วย ยิ้ม <laughs> นี่บ่ยิ้มนะ โคเลเลย โคเลดีๆนะ นี่นะคะคือเสร็จเรียบร้อยแล้วเบิ้งหันหน้ามา เงยขึ้น อ้าวเฮ็ดดีๆเติบห่วยนี่ เอ้ยไม่เจ็บนะอันนี้คือเข่งหัวนะคะเราจะไม่ย้อมหมดนะตรงนี้จะเอาไว้แล้วก็ย้อมแต่ตรงนี้ก็เหลือแต่ล้างออกนะนี่นะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็นการล้างหัวให้บักน้อยๆนี่นะ
Okay.
<laughs> เดี๋ยวรอดูตอนล้างเสร็จ
Okay.
หวดเลยเอาน้ำหวดเลย โอ้ยโอ้ยมันฟงนะ เอามือหย่องด้วย แต่ว่าอย่าหย่องไปทางนั้นนะอย่าหย่องไปทางสีเหลืองๆนะหย่องแต่มูสีม่วงๆล้างออก
Okay.
ล้างดีๆ ดูหน้ามันมอมแมมมากเลยนะแต่ว่าทรงผมนี่ไงมันแห้งแล้วนะเบิ่ง มันก็เป็นสีอยู่นะ ก้มลงดิน้อย มันก็เป็นสีแหละนะ นี่ ไงขึ้น เราจะทำการแต่งหน้าให้มันนะคะมันมอมแมมเกิน
โอ้โห
ไม่ได้ถือกับแต่งหรอกแค่แบบลงครีมพวกนี้เฉยเดี๋ยวจะให้มันขาวขึ้นการแต่งหน้าที่ยากมากเลยนะคะทุกคนมันหัวค่ะ เอาฮุกเอาซะนะ ถู เร็วๆทาดีๆ
ถูให้มันแห้งบ่
เดี๋ยวมันก็แห้ง เอาครีมอันนี้ใส่ลงให้ทั่วหน้า แบมือสิ อุ้ยหลายพูดป่ะปะ
เอาแปะแปะแปะใส่วะ
เออแปะใส่เงยขึ้น
อืม
แปะใส่ ให้มันทั่วนะ อุ้ยมือก็เละเอ็นนะทุกคน แก้มได้ไหม อุ้ยอัดครีมกัน หุกเลยมันเนี่ยเอามือถูกันเอามือถูกันก่อน เออแล้วก็หุกให้มันทั่วหน้า เงยขึ้นมา อยากหล่อก็ต้องลงทุนนะเนาะ เงยขึ้นสิ หุกจะเสียเติบ เอามืองุ้มเข้าหน้าสิบักบ้ามึงไปขยะแขยงหน้าตัวเองทำไม
เออ
หยิ่งเขี้ยวทำไม เอารูปลงมาคอเพียเอา รูปลงมายุคอ
อืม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 
พอแล้ว คอด้วยเดี๋ยวหน้ามึงลอย ทาดีๆ เงยขึ้น <laughs> ทาหน้าผากได้ไหม รูปลงไปอย่างตาพูดล่ะ เงยขึ้น
บ่เดียวละ
เติมมึงขาวขึ้นเลยนะ มึงลงครีมตัวนี้มึงขาวขึ้นเลยนะ
บ่เดียว
จริง เอ้ามึงไม่ได้ฮุกคออยู่เหรอ
เออ
ช่างมันเถอะเราต้องหน้าลอยนะเราถึงจะสวยใช่ไหม เอามือมาเดี๋ยวจะต้อยใส่ให้ เงยขึ้นตัว
อะไรนะ
อันนี้คือ มันคือยังไงวะซีซีทำให้หน้าขาว เอาทาเอง
เออ เออ
เงยขึ้นดูกล้องค่ะ ฮุกดีๆเอาสองมือหูกันดิ ให้มันถั่วหน้า อย่าแอนมืออย่างนั้นสิ อย่าแอนมือเออลูบๆนะ นี่เสร็จแล้ว
Okay.
เรือตบแป้งนะ
หืม อืม
โอ้โอ้ ดูเงยขึ้น
เออรู้สึกว่า เออเอาซะเหมือนกระเทยเลยนะ
มันไม่เหมือนมึงไม่ได้ทาลิป มึงแค่หน้าขาวเฉย อย่าทำหน้ายู่จากฉันสิ อุ้ยสวยไม่ใช่สวยหรอ
<laughs> อุ้ยสวยเออ
แก้ผมออกแก้ผมออก
สวย
เอาผมออกเออ เอาผ้าหั่นยอง ยองหัวน่ะนะ
โยงหัวลง
พอ อ้าวหล่อ
Okay.
ไหนเงยขึ้นมา เอา <laughs> เฮ็ดดีๆหล่อแล้ว นี่ไปเราพร้อมจะไป
ใส่ถ่ายรูปให้เบิ่งดิ
เราพร้อมจะไปลุยกลางนาแล้วไหมแต่งหน้าไปลุยกลางนาแล้วไหม
ถ่ายถ่ายถ่าย
พร้อมไหม
อ๋อ
ไปเลย